สอดอ Style ปะทะนาราเปิดศึกเดือดกลางเฟซบุ๊กโอ้โหเรียกได้ว่าฮือฮากันเอาทีเดียวนะคะแบบปะทะกันรุนแรงเลยค่ะดุเดือดเผ็ดมันเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชมเรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นร้อนเลยค่ะของ2เน็ตไอดอลชื่อดังระหว่างคุณเส้นได้สอดอ Style แล้วก็นาราเน็ตไอดอลสาวสองนะคะหลังจากที่ออกมาแซะกันผ่านทาง Facebook ค่ะคุณผู้ชมจนนำมาสู่ประเด็นการเหยียดเพศที่ชาวเน็ตเนี่ยเรียกได้ว่าโอ้โหรับไม่ได้กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเลยค่ะคือเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นจากที่เหมือนมีคนโพสต์หนึ่งนะคะที่มีข่าวออกมาว่ามีเน็ตไอดอลเนี่ยโกงเงินก่อนที่จะมีคนแชร์ไปมากมายก่ายกองเลยค่ะแล้วก็โพสต์ดังกล่าวเนี่ยมันยังไงอะมีการใช้อักษรย่อว่านอหนูรอเรือ คนที่ทุกคนชอบไงมันเลยทำให้ทุกคนสงสัยว่าเน็ตไอดอลคนนี้ที่มันโกงเงินคือใคร จากนั้นเส้นได้ก็เข้าไปคอมเมนต์ในโพสต์ดังกล่าวนะคะว่าหนูรัตเหรอ หลังจากนั้นค่ะนาราเนี่ยก็เหมือนว่าได้มีการออกมาโพสต์ชี้แจงว่าไม่ใช่เน็ตไอดอลคนดังกล่าวนะนรเนี่ยคือเขาหมายถึงหนูรัตมุกก็งงเหมือนกันนะคะว่าประเด็นนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เขาหมายถึงว่า นรที่หนูรัตหรือเปล่าแต่นาราบอกว่าเฮ้ยไม่แบบไม่ใช่นะตัวเองไม่ใช่นะนรที่บอกไม่ใช่นารานะไม่ใช่เธออะไรประมาณนี้นะคะพร้อมกับแคปคอมเมนต์ของคุณเส้นได้เนี่ยมาลงไว้ในคอมเมนต์ค่ะก่อนที่ทั้งคู่เนี่ยก็จะมีการไปพูดคุยแล้วก็เคลียร์กันในไลน์ส่วนตัวนะคะถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นแต่มันดูเหมือนว่าเหตุการณ์นี้มันก็ยังไม่จบค่ะคุณผู้ชมเมื่อคุณสอดอ Style หรือคุณเส้นได้เนี่ยก็มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook พิมรดาสอดอนะคะโดยระบุว่าอ่ะเดี๋ยวก่อนบางทีจังหวะมันก็ตลกคนมันไม่ได้รู้ทุกเรื่องใครมันจะไปนึกว่าคือพวกเดียวกันอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าตอบคนอื่นพูดขำและโทรมาถามช็อกกว่าทำได้ไงยังงงเคลียร์แล้วแมนๆถ้าติดใจให้คุยตรงๆให้คุยกันตรงๆเลยจบไม่ต้องตอบแบบงงๆแซะๆอย่าให้มันเยอะอะไรประมาณนี้คงจะมีการแซะกันเหน็บกันอะไรประมาณนี้นะคะต่อมาค่ะทางด้านคุณนาราเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์โต้ตอบค่ะว่าอันนี้บอกหนูรัตหรือนาราคะบอกด้วยนะจ๊ะพี่แล้วแต่ค่ะ ประมาณนี้นะคะส่วนด้านของคุณสอดอเนี่ยก็ได้มีการตอบกลับทันทีค่ะว่าบอกนาราค่ะจนทำให้ทั้งสองคนเนี่ยต่างตอบโต้กันไปมาไปมาผ่านทาง Facebook นะคะยังไม่จบไม่สิ้นเลยทีเดียวค่ะถ้าเป็นเหมือนคนเราถ้าเราไม่ใช่ดาราก็คงจะเรียกว่าสงครามประสาทค่ะตอบกันไปตอบกันมาโต้กันไปโต้กันมาซึ่งนาราเนี่ยก็ได้มีการโพสต์ข้อความด้วยเช่นกันนะคะว่าคำพูดคำจาดูแรงสุดๆเอาตรงๆปะว่าหนูทำไมถึงไม่พูดอ่ะบอกหนูรักทำไมอ่ะแล้วมาพูดแรงๆมาพูดรวยคุยทำไมจ๊ะรวยคุยก็นะคะคือมันเป็นภาษาของ ศัพท์แบบวัยรุ่นเมืองทิพย์นะ นาราเนี่ยบอกว่าเธอเนี่ยโดนมาตลอดนะคะเสียงดังไม่ทำงานผ่านมาหมดและวันวันหนึ่งเนี่ยนาราเลือกที่จะ มาเปลี่ยนคอนเทนต์นะเลือกที่จะทำงานให้ลูกค้าดีๆนะทำด้วยความตั้งใจแต่กลับกลายเป็นมาว่าตัวเองเนี่ยโกงเงินคนอื่นโดนแคนเซิลงานทั้งที่เราเนี่ยทำด้วยตัวเราสร้างด้วยตัวเราเองแต่มาพังกับคนอื่นเนี่ยหนูถามหน่อยว่าหนูไม่เสียใจหรอหนูจะไม่มาปกป้องตัวเองหน่อยหรอประมาณนี้นะคะเธอก็ได้มีการโพสต์แบบระบายความในใจ แล้วล่าสุดค่ะก็ยังไม่ได้มีการสรุปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องมันเป็นยังไงมูลมันเป็นยังไงค่ะเพียงแต่มันเป็นข้อความในแชทต้นเรื่องอ่ะที่มันมีการแคปมาลงเท่านั้นเองนะคะที่มีหนูรัฐเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องเพียงเท่านั้นค่ะจนทำให้หลายๆคนเนี่ยต่างเชียร์ให้ทั้งสองคนเนี่ยออกมาไลฟ์สด ใครก็ได้คุณสอดอก็ได้หรือว่านาราก็ได้ออกมาชี้แจงให้ทีถึงประเด็นดังกล่าวเนี่ยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เพราะว่าทุกคนก็เห็นเพียงแต่ว่าเป็นแชทที่แบบว่าโดนแคปมานั่นเองนะคะก็อยากรู้ว่าประเด็นดังกล่าวนี้มันเกิดอะไรขึ้นซึ่งประเด็นนี้ค่ะมุกว่ามันต้องมีภาคต่ออย่างแน่นอนค่ะมันยังไม่จบเพียงเท่านี้แล้วก็เราก็มาคอยติดตามกันนะคะว่าบทสรุปแล้วเนี่ยมันจะออกมาเป็นในรูปแบบไหนเป็นอย่างไรใครจะออกมาชี้แจงก่อนกันนะคะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม